เพาะปลูกนะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ ก็มี FC comment มาเยอะนะฮะในช่องของพี่เอกนะ ผมก็เลยว่าจะต้อง ทำให้ เพื่อความสบายใจ
เรื่องมีอยู่ว่า
นะ
ไม่รู้
ตอนนี้ทุกคนก็เอา เอาอิฐบล็อกตรงบริเวณที่นี่ออกเนาะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
นะครับ อ่ะก็เพื่อความสบายใจของ FC นะฮะ
อะไรอีกเพื่อความสบายใจ
อ่า ผมจะ เจาะรูเพื่อแขวนพระของยายนางเอาไว้ตรงไหนพระนี่
อ๋อเห็น FC comment มาอยู่ในช่องผมก็
ฝั่งโน้นเนาะ โอ้โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะไป
ไปไปเข้าข้างในเลยเดี๋ยวผมช่วย
กัปตันดูดูกล้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มแสงให้หน่อยเนาะ
เออเอาไปเอาไปข้างในเลยก็ได้กล้องเพราะว่ามันมีเลนส์วายอยู่
เจาะรู นะครับผมเอามา
เราเข้ามาเจาะ โอ้โห
แขวนพระ
เห็น
มืดเนาะ
เห็น FC comment มาเยอะอยู่ว่าเฮ้ยพัดลมเราหันไปทางอื่นดีไหม
บ้านยานาง
กล้องโหลนี่มันมืดเนาะ
ให้ติด เพราะว่าตรงนี้เขามีนี่อยู่ เราแค่เจาะสัก
ใช่ เจาะใส่พุกเลย
เจาะแล้วก็ใส่พุกเลย
เจาะใส่พุกก็จบเลย
ขณะเอามองน้ำเอาเลย
นี่บ่
ย่าไว้ส่งผีเลย
อยากเอาฟังพี่บ่
ค่ะ
อ๋อจะเอาฟังนี้
เออย่าหัวหัวไปทางนั้นน่ะ
อ๋อหัวนอนหัวนอน
บ่
หัวนอน
อืมอ่ะโอเคมา
หัวนอนหัวไปทางนั้นก็เลยต้องหันไปทางนั้นนะครับ
เอามาเลย
เดี๋ยวกัปตันน้ำซิ่งจะเอาสว่านมาให้
อืม
เจาะให้เลยดีกว่าวะ
โอเคเจาะให้เลย
มามาทาบมาทาบดู
อืม
มาทาบดูระดับประมาณไหน
เนี่ยเอาแถวนี้เลยเอาเลยเอาตรงนี้เลย
ระดับเดี๋ยวจะได้รู้ระดับนะ
หรือบนก็ได้อะบนก็ได้บนหัวก็ได้
มาทาบก่อนความสวยงามนะ
เหรอ
เอ้ย
อืมตรงนี้เลย
เออเจาะใส่เลย
ต่ำไปป่ะ
อืม
เอ้ยสูงเกินไม่ถึง
ค่ะ สูงโพด
เหรอ
เอาเอาวางหันละเพียงหัวหันละ
นี่เอา
ค่ะ
นี่ตรงนี้เลย
โอเคได้ได้
อืมให้กัปตันเจาะนะผมว่าจะเจาะกัปตันแย่งแล้ว FC เดี๋ยวผมจะเตรียม พุกนะ FC จะเตรียมพุกไป เจาะนะครับ
เฮ้ยอะไรเป็นไรนี่ ไม่ค่อยเข้าเนาะ อืม
ปกติผมก็เจาะเข้านะผมเจาะม่านมาจนหมดแล้วนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว
เหรอ
เมื่อกี้ดู
ไม่เอาลึกๆหน่อยพุกมันไม่สุด
อุ้ยไปดูไม่เชื่อ
เหรอโอ้โหขี้เกียจถอดพุกยังเลย
เฮ้ยต่อเข้าไปดู
มันเป็นรูอิดเลยแม่นบ่
ผมว่ามิดอ่ะ
เหรอ
มิดมิดไหม
มิดก็มิด
ไอ้ยา
เอาเอาพระมาเลย เห็น FC comment มาเยอะนะ
อ่ะ เดี๋ยวผมนิมนต์นะครับ นิมนต์หลวง
ค่ะแล้วก็สามสิบ
นิมนต์หลวงปู่ทวดนะครับ
โอเค
ขึ้นข้างบนเลย
อ่ะ สาธุ เอาขึ้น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 
สาธุ
ประดิษฐาน ใช่ไหมเขาเรียกว่าประดิษฐานไหม
อุ้ย
มันมีหมูเจาะอยู่
ได้ไหมผมต้องช่วยไหม
ได้อยู่
โอเค
อืม
ไม่ค่อยลงเนาะ
มันใจต่อได้นะทำไมทำนี้ไปมันจบเลย
อืม ผมต้องช่วยไหม
มันไม่ลงในรูอ่ะ
อืมเดี๋ยวผมต้องช่วยแล้ว
มันบ่อยู่แล้วเขาจะเจาะมันบ่อยู่เลยจ้ะ
ทำให้มันใช้รถได้ต่อไป
มีรูอยู่บ่
ต้องดัดให้มันเฉียงเฉียงหน่อย อืมประมาณนั้นแหละ
ยังติดไม่ได้นะ ไม่เข้ารู
อืม
เจาะมันเจาะหัว
หัวน็อตใหญ่เกิน
อืม
หัวน็อตใหญ่เกิน
มันไม่ใหญ่หรอก
ใหญ่
อืม
ใหญ่ไม่ใหญ่เท่านั้น อะไรวะไม่พร้อมกันโดนเหรอ
หัวน็อตใหญ่เกินนะ
มาเดี๋ยวผมถอยถอย
คลายคลายคลายออกสักหน่อยก็ได้
งงเลยว่ะเอ้ย
อืม
โอ้หัวน็อตใหญ่จริง
หัวน็อตใหญ่เข้าไม่
อืม
ๆหัวน็อตใหญ่
ได้
เอาเปลี่ยนน็อตดีกว่า
มันน็อตใหญ่เหรอ
มีใครของ
น็อตใหญ่เกินอ่ะ
ไหนลองดูดิ
เดี๋ยวเลย
เอาเพื่อนมันมาใส่ดูดิ
เดี๋ยวให้มันหมาดแล้วก็ ใส่ตรงนี้ เพราะว่ามันมันจะ จะเลื่อนแล้วเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวจะเล่นมันเยอะ
ใหญ่จริง
ปล่อยมันก่อน
ใหญ่จริงเนาะ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เดี๋ยวค่อยเอาฉาบ
หัวเล็กก็ได้
แต่งนะ
แต่งเพิ่มเนาะ
เอาตัวนี้นะ
ตามมา
มาลองดู
ลองดิ
หัวนี้เลยเหรอเออตัวนี้ได้อยู่
อืมโอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน
แต่มันเป็นหัวมันจะบาดไอ้นั่นเราดิ
เอา ก็ถือว่า
ต้องเปลี่ยนน็อตนะครับ เอฟ ซี
ถือว่าแต่งใจแต่งให้มันแข่งก่อนให้แข่งหลังครับ
ล่าสุดน็อตใหญ่เกิน
อืม
ก็เราจะเก็บงานแล้วก็เดินทางกลับแล้วกันนี่ ไปสมาคม
พอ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 
นะตัวนี้จะ
อุ้ยห้อยจังเนาะ
พอดีไหมนะครับผม
อืม
อืม
เป๊ะเลย โอ้ยอย่าค้านิดหน่อย
โอเคการ
เรียบร้อยครับผม
แต่งเสา
ติดตั้ง
จะได้ทีมงานลนลานในเอฟ
อืม
ซี ทุกท่านนะครับก็
โอเค
หลวงปู่ทวดเรียบร้อยครับ
เออก็อยู่ดีมันจะ
นี่ สวยงามเลยอยู่มุมนู้น
อืม ก็จบปัญหา
ทาง
เอา
ที่
เห็นมี เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ให้ติด
ของ
เพราะว่ายานางจะ
หลวงปู่ทวดนะครับ
เอา หลวงปู่ทวดเนาะ
ครับผม
นะวางไว้บนที่นอนแล้วก็พื้นที่นอนก็หายไปเลย
อือฮึ อือฮึ
เนาะ
เดี๋ยวก็ให้ยานางมาทำความสะอาดเนาะเศษปูนที่เราเจาะนะฮะ
อ่า นี่นะเอฟซี
นะผ้าม่านก็
ก็คือเราเจาะฟุก เรียบร้อยเลย
ได้ด้วยนะครับตรงนี้
สองข้าง
โอ้เรานี่ทำได้ทุกอย่างจริงเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถหรอกถ้าเราอยากทำ
โอ้ ของของผมใช่ไหม
ใช่ นี่โอเคครับผม
อ่ะยานางดูดูดูชมชมชม
นี้ขอจบเพียงเท่านี้
เชิญชมครับเป็นยังไงบ้าง
ไปไปชมไปชม
ก่อนนะครับ
เออเป็นยังไง
ยาย
หลวงปู่เป็นไง
โอ้
อืมเป็นไงคักบ่
คาดเลยจ้ะ
อืมเข้าไปทำท่ายกมือไหว้ข้างๆดูสิเออ
มีทำท่าด้วย
นี่
อืม
ยายเอาตังค์แต่นี่
จะได้ปกใช่ไหม
เออจะได้จะได้ปกนะ
ผู้มือยายเที่ยวไปที่เบิด
เอออายกมือไหว้หลวงปู่มึงดู
เสาที่ประกอบ
ส
เออเอา
อื
าธุ
ม
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
นี่คือการ
อืม
สวัสดีครับ
อ่า
อืม
ติดตั้งกรอบรูป
ขอให้คนติดตั้งมีความสุขความ
พระให้กับ
อืม
แข็งแรงเด้อสาธุ
คุณยายนางเนาะ
ค่ะเออ
เออ
อืม
คักบ่
คักแล้ว
บ่ต้องว่างไว้บนที่นอนแล้วบัดนี้
เจ้าหิวไปหิวมาแล้วบัดนี้
ไอ้มันยายเฮ็ดบ่เป็นเนาะอยากเอาตั้งหัว
เออ
อืม
นี้ อันนี้ก็คักแล้วเนี่ยยายก็
เออ
ครับแท้
เออ
โอ้ยวันนี้มื้ออื่นนี่ยายสิได้มองคันดอกไม้เด้วันนี้
โอ้ยอย่าได้มงคันดอกไม้อีพี่น้องเออเอาเอา
เออ อันนี้นี่นี่อันไม้
ทาง
น้ำ
เอา
ดอกไม้น่าจะวางพื้นอ่ะ
ใส่
อืม
เนาะนี่มีเอาตั้งเทิงนี่เฮ็ดสินี่แล้วก็เอาเฮ็ดมื้ออื่น
เออเอา คันดอกไม้เอาเอาเอา
อืม
อย่าได้คันดอกไม้เออ
อืม
อยากได้คันดอกไม้เฮา
งามๆ เอาไปพวง
ขึ้นตั้ง
เออเอาเอาเอา
มาลัยบ่ อืม
สงสัยต้องได้ทำคันดอกไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นพุ่นเนาะยายว่า
อืม
เตี้ยหกเหรอถ่ายตั้งนาน
อันนี้ นี่ยายอะไรดอกไม้ยาย
อืม
ไม่มันถ่ายหลังผม
ก็อันใส่นี้
ก็
ได้แปด
แป้นใส่นี้ดอกไม้
โอเค
เป็นการเสริม
ใส่นี้
ผมงงเลย
พี่น้อง
เออกดน้ำมัน
ตกแต่งนะครับ เอฟซี
อืมเหมือนมีคนกด stop ให้ผมอยู่
นะครับให้กับ
เฮ้ยเหรอ
คุณยายนางแล้วก็
ใช่
ค่ะ
ทำที่แขวนกรอบพระนะครับที่คุณยายนางเคารพนับถือ
<laughs> โอเคครับ FC ก็จบปัญหานะ
หิวไปหิวมานอนเฮือนผู้มือเพิ่นก็หิวมา
นะครับก็ถือว่าอนุโมทนาสาธุนะครับ
อยู่ไป
เป็นหลวงปู่หยังครับ
กับผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
หลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด
คอมเมนต์มาบอก
หลวงปู่ทวดแม่นบ่โอ
จะสาธุ
อืม
ครับก็เลย
้สาธุก็ขอให้บารมีเพิ่น
จะ ค่ะ
อย่าพูดพร้อมกันเลย
ปกป้องคุ้มครองรักษาทีมงานปกป้อง
เออ
เออ
ยายนางปกป้องเอฟ
เบิ่งทุกคน
ซี
อืม
เลย
ทุกทุกท่าน
ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นดูแลให้เฮาสุขภาพร่างกาย
แม่น โอ้
อืม
แข็งแรงดีบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
อืม อืม
บ่ได้มีแต่รวยอย่างเดียว
โอ้
อืม
เห็นบ่ยายเอามันก็กินนี่เห็นบ่ยายกราบของยายคู่มือเลยเห็นไหม
สาธุโอ้มักตัวนี้นะมีแต่รวยนี่แหละ ก็เหยียบพารานั่นนะ
เออค่ะเออ
คือกับโอ้มาอย่าพระลายานางพี่เก็บเมื่อกี้นี้กิน
อืมสาธุ ค่ะเอาไปกิน
เออ
ไปสองเม็ดปวดหัวพี่น้องขอบคุณครับ
กินเลยบอก ค่ะ
ก็อะไรล่ะ
อืม
อืม
นี่ใน FC ก็โอเคเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
เราก็มีความสุขนะที่ทำให้แล้วได้อยู่กันดังดีขึ้นกว่าเดิม
แม่น
ค่ะดี
อืม
จากนอนในน้ำอยู่ตรงโน้น
ดีดี
ผมก็ขออย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ขออะไรมาก ขอให้เยนางอย่าเอาหมาเข้ามานอนด้วยเท่านั้นแหละ
ค่ะ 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 แม่มันนอนอยู่ข้างนั้น
อืม
เออถ้าจะให้ถ้ารักมันมากนะก็ทำที่นอนให้มันอยู่ตรงนี้ซะ
ก็ไม่หันเลยจ้ะ มันนอนอยู่หันเมื่อคืน
เออเพราะว่าบ้านผมผมก็รักหมาเหมือนกัน แต่ผมก็ให้มันนอนข้างนอก
ค่ะมันนอนข้างนอกแล้วเมื่อคืนเนี่ย
อืมเพราะมันมีเชื้อโรค
ค่ะ
ที่มันอยู่กับหมานะมันมันอยู่กับคนไม่ได้
นั่นแหละแยกเอาไว้มองหันเมื่อคืนนี่เป็น
เออ
อืม
อืม
เหมือนน้ำมันถ่วมตรงนั้นแยกเอาผ้าปูหามันก็นอนอยู่นั่น
เออเออเออดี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 โอเค เอา
ทีนี้อย่าไปกลัว
โอเคครับผม เฮ้ยยาตกใจหมดเลย
อ๋อมันเป็นสูตรมัน
เหรอฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ทุกท่านก็โอ้